เลือกคันที่ใช่ ถอยคันที่ชอบ รถไม่ชน น้ำไม่ท่วม ไมล์ไม่เขี่ย เลขไมล์กิโลเมตรตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจมีรถบางคันอยู่ที่ไหนสักแห่ง รอพบกับคุณ ผมโดมี่อาสาพาไปพบรถคันนั้นครับ เราจะจับมือกันและเดินไปด้วยกัน ไปดูรถคันของคุณ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับตลาดนัดรถมือสองโดมี่นะครับ ผมโดมี่นะครับ เราเจอกันอาทิตย์ละสามคันนะครับ สามวันนะครับ จันทร์พุธศุกร์นะครับ ก็วันนี้ก็อีกเช่นเดิมนะครับ ผมได้ รถนะครับ ดีๆ ราคาถูกๆมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ คันนี้เป็น Nissan Teana นะครับ สองร้อย เอ็กซ์ อี นะครับ รหัสตัวถัง แอล สามสาม นะครับ คันนี้นะครับ รถไม่ชนไม่จมน้ำนะครับ ไมล์ไม่เขี่ยนะครับ เลขไมล์กิโลเมตรตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เครื่องยนต์ขนาด สองพัน ซีซี นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ รถนะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ ซ่อมศูนย์ตลอดนะครับ สวยตั้งแต่หัวจรดท้ายนะครับ สวยแบบวัวตายควายล้มนะครับ ท่านผู้ชมครับ คันนี้นะครับ เป็นรถนะครับ โมเดลนะครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบหก นะครับ รถออกนะครับ ศูนย์ วันที่ ยี่สิบหก ตุลานะครับ สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ แล้วก็จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ จดเดือนเมษายนนะครับ คันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าอย่าได้พลาดนะครับ รถมือเดียวออกห้างนะครับ ไมล์แท้นะครับ ไมล์วิ่งแสนหกนะครับ สวยตั้งแต่หัวจรดท้ายนะครับ โคมหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับ ให้ความสว่างความเพิ่มความปลอดภัยนะครับ ข้างหลังนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ สวยงามนะครับ ให้ความหรูหราสวยงามนะครับ ขอบนะครับ ฝากระโปรงท้ายนะครับ เป็นแบบดาบซามูไรนะครับ ให้ความเป็นสปอร์ตสวยงามโดดเด่นนะครับ นี่ครับ คันนี้นะครับ สีสวยนะครับ สวยแบบ สวยแบบวาวๆนะครับ เขาเรียกว่าสี White Pearl นะครับ หรือว่าเป็นสีขาวมุกนะครับ คันนี้นะครับ รถเจ้าของมือเดียวดูแล อย่างดีนะครับ พอ ผ่อนจาก ไฟแนนซ์เสร็จก็ เป็นผู้ครอบครองเพียงคนเดียวนะครับ ท่านผู้ชมที่ได้คันนี้ไปก็จะเป็น ครอบครองเป็นรายที่สองนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ มุมพาโนรามานะครับ รูปทรงรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ตั้งแต่หัวกระโปรงฝากระโปรงหน้านะครับ ถึงหลังคานะครับ ท่านผู้ชมครับ ไปดูเลยครับ
เลือกคันที่ใช่ถอยคันที่ชอบรถไม่ชนไม่จมน้ำไม่ไม่เคลียร์ เลขไม่กิโลเมตรตรงแฮปแฮปอาจมีรถบางคันอยู่ที่ไหนสักแห่ง รอพบกับคุณผมก็มีอาสาพาไปพบ รถคันนั้นครับ เราจะจับมือกัน แล้วเดินไปด้วยกัน ไปดูรถคันของคุณพร้อมแล้วไปเลยครับ Let's go
ขอบประตูด้านในนะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ ยางขอบประตูนะครับ เดิมๆนะครับ ไม่ฉีกขาดและเหนียวติดมือนะครับ ซอกประตูหน้าขวานะครับ และบานพับสองจุดนะครับ ซอกไม่มีพ่นหัวน็อตไม่มีขยับนะครับ เห็นไหมฮะ จุดยึดน็อตเหมือนเดิมนะครับ ขอบประตูด้านหน้านะครับ สีเดิมๆนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยว เราไป ดูนะครับ ทุกรายละเอียดกันครับ
ไปดูรถคันของคุณพร้อมแล้วไปเลยครับ Let's go
มาดูนะครับ ความสะดวกสบายนะครับ ภายในห้องโดยสารตอนหน้านะครับ ตกแต่งด้วยไทเทเนียม silver นะครับ ให้ความเป็นสปอร์ตหรูหราสวยงามนะครับ ระบบนะครับ ความปลอดภัยนะครับ มีให้ครบนะครับ เอ บี เอส Airbag สี่ใบนะครับ ม่านหลังไฟฟ้านะครับ ระบบป้องกันการชนด้านหน้านะครับ เบรก เอ บี เอส นะครับ ระบบเพิ่มแรงเบรกอัตโนมัตินะครับ อี บี ดี นะครับ แล้วก็มี A นะครับ ให้เบรกฉุกเฉินได้อย่างสมบูรณ์นะครับ มี Lane Departure Warning นะครับ เปลี่ยนเลนนะครับ มีเตือนนะครับ ทำให้เรานะครับขับขี่ได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยนะครับ พวงมาลัยสามก้านแบบสปอร์ตนะครับ ควบคุมความเร็วที่พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยนะครับ ควบคุมมัลติมีเดียต่างๆ ไว้ได้ที่พวงมาลัยนะครับ อำนวยความสะดวกสบายนะครับ ในขณะขับขี่นะครับ คอนโซลหน้านะครับ โดดเด่นสวยงามให้ความหรูหรานะครับ จอเป็น Android นะครับ ขนาด แปด นิ้วนะครับ แอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวาหน้าหลังแบบออโต้นะครับ หัวเกียร์เป็นไทเทเนียม silver นะครับ ให้ความสปอร์ตนะครับหรูหราสวยงามนะครับ พร้อมนะครับด้วยเบาะหนังแท้สีดำนะครับ เพิ่มความสปอร์ตนะครับ ได้อย่างมั่นใจนะครับ ทุกรายละเอียดนะครับ มันปราณีตมากนะครับสำหรับการผลิตรถคันนี้มานะครับ เอาใจนะครับ วัยรุ่นนะครับ และก็วัยทำงานนะครับ วัยผู้ใหญ่นะครับ คันนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับ กล้องมีกล้องให้นะครับ หน้าหลังซ้ายขวานะครับ มีกล้องบันทึกให้ด้วยนะครับคันนี้นะครับ ตกแต่งมาจากเจ้าของเดิมโดยตรงนะครับ หลังคานะครับสะอาดสะอ้านหลังคาไม่มีหย่อนยานย้วยนะครับ เบาะคู่หน้าเป็นแบบสปอร์ตนะครับ ให้ความ หรูหราสวยงามนะครับ พร้อมอำนวยความสะดวกในการขับขี่นะครับ
รอพบกับคุณ ผมโดมีอาสาพาไปพบรถคันนั้นครับ เราจะจับมือกัน แล้วเดินไปด้วยกัน ไปดูรถคันของคุณพร้อมแล้วไปเลยครับ Let's go
ประตูหลังขวาด้านในนะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับท่านผู้ชมครับ สีเนียนเดิมๆจากโรงงานนะครับ ขอบยางนะครับ สมบูรณ์ดีนะครับ ไม่ฉีกขาดและเหนียวติดมือนะครับ คันนี้ได้มายังไม่ได้ล้างนะครับ เดี๋ยวจะล้างและชงไปให้ท่านผู้ชมดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ซอกประตูหลังขวานะครับและบานพับสองจุดนะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ขอบประตูด้านล่างนะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ ไปดูเลยครับ
ดูรถคันของคุณพร้อมแล้วไปเลยครับ Let's go
ความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารตอนหลังครับ คันนี้นะครับตกแต่งด้วยไทเทเนียมนะครับ silver นะครับ ระบบไฟฟ้านะครับ ควบคุมการทำงานนะครับ จากด้านหลังได้เลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นเบาะหนังแท้นะครับ สีดำนะครับ เพิ่มนะครับ ความหนาของเบาะนะครับ ให้นั่งนะครับสบายนะครับในการนั่งหลังนะครับ มีนะครับระบบแอร์นะครับ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาหน้าหลังนะครับทำให้ผ่อนคลายนะครับ ทุกรายละเอียดนะครับ ในการใช้งานนะครับ คันนี้นะครับออกแบบมาโดดเด่นนะครับสำหรับผู้บริหารด้านท้ายนะครับ มีม่านหลังไฟฟ้านะครับ สร้างความเป็นส่วนตัวนะครับ ให้ความโดดเด่นนะครับ ของรถคันนี้นะครับ เป็นอิสระนะครับ ห้องเก็บสัมภาระท้ายนะครับ มีความกว้างขวางนะครับ สะดวกสบายนะครับในการใช้งานนะครับ สามารถจุของได้ถึง ห้าร้อย ลิตรนะครับ บังโคลนหลังขวาด้านในนะครับ ฝั่งผู้ขับขี่นะครับ เม็ดอาร์คสีอยู่ครบนะครับ ไม่มีนะครับ ชนเฉี่ยวด้านท้ายนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ รางน้ำฝน รับน้ำนะครับ ที่ฝากระโปรงท้ายนะครับ สะอาดสะอ้านสวยงามนะครับ ไม่มีทำสี ไม่มีพ่นด้านหลังนะครับ บังโคลนหลังซ้ายนะครับ ฝั่งผู้โดยสารนะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ฝากระโปรงหลังนะครับ ด้านในนะครับ สีสม่ำเสมอเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ตะเข็บเดิมๆนะครับท่านผู้ชมครับ
เราจะจับมือกัน แล้วเดินไปด้วยกัน ไปดูรถคันของคุณพร้อมแล้วไปเลยครับ Let's go
ที่เก็บยางอะไหล่นะครับ สีนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ ไม่เคยใช้ยางอะไหล่เลยนะครับ ประตูหลังซ้ายด้านใน ฝั่งผู้โดยสารนะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ เม็ดอาร์คอยู่เขานะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ ยางไม่ฉีกขาดเหนียวติดมือนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ เห็นไหมฮะเนียนเลยนะครับ ยางนะครับ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ ซอกประตูหลังซ้ายและบานพับสองจุดนะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ ซอกในไม่มีพ่นนะครับ ขอบประตูด้านล่างนะครับ และขอบประตูด้านในนะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ ไม่มีพ่นนะครับ ปานีตและสวยงามมากครับท่านผู้ชมครับ
เลขไมล์กิโลเมตรตรงแฮปแฮปอาจมีรถบางคันอยู่ที่ไหนสักแห่ง รอพบกับคุณผมโดมีอาสาพาไปพบรถคันนั้นครับ เราจะจับมือกันแล้วเดินไปด้วยกันไปดู
ประตูหน้าซ้ายด้านใน ฝั่งผู้โดยสารนะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ ขอบยางนะครับ ไม่มีฉีกขาดและเหนียวติดมือนะครับ ขอบประตูไม่มีพ่นด้านในนะครับ สวยเดิมๆจากโรงงานนะครับ ซอกประตูด้านในนะครับ หน้าซ้ายและบานพับสองจุดนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ ซอกในไม่มีพ่นนะครับ ขอบประตูนะครับเดิมๆนะครับ โดดเด่นสวยงามนะครับ ปานีตในการผลิตนะครับ
แล้วเดินไปด้วยกันไปดูรถคันของคุณพร้อมแล้วไปเลยครับ Let's go Let's go.
ห้องเครื่องพอทำความสะอาดแล้วนะครับ ใหม่กริบนะครับท่านผู้ชมครับ ไปดูที่บังโคลนหน้าขวานะครับ แล้วก็ฝากระโปรง หน้าด้านในนะครับ
ผมก็มีอาสาพาไปพบรถคันนั้นครับ เราจะจับมือกันแล้วเดินไปด้วยกันไปดูรถคันของคุณพร้อมแล้วไปเลยครับ Let's go.
ห้องเครื่องเพิ่งล้างเสร็จนะครับ โดดเด่นสวยงามนะครับ เห็นไหมฮะ สวยนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ เดิมๆหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามโดดเด่นเลยครับ ทุกรายละเอียดนะครับ วันนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจนะครับ เราจะเจอกันก่อนนะครับ เห็นก่อนได้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปดูรถคันของคุณพร้อมแล้วไปเลยครับ Let's go.
ท่านผู้ชมครับ รถยนต์ที่ผมรีวิว ราคารถยนต์ เงื่อนไขการสั่งซื้อ เงื่อนไขการผ่อนชำระ เข้าไปดูได้ที่เพิ่มเติมด้านล่างทุกคันนะครับ